เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องบอลรูม โรงแรมคอนราด กรุงเทพมหานคร นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง แปด พรรค แถลงข่าวลงนามข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เนื่องจากเป็นวันครบรอบรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นวันที่พวกเราเซ็นบันทึกเป็นหมุดหมายที่ดีสะท้อนความสำเร็จของสังคมไทย สามารถเปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาอย่างสันติ โดยนายพิธากล่าวว่าทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่จะผลักดันนั้นไม่กระทบรูปแบบของรัฐ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดละเมิดไม่ได้ โดยข้อตกลงร่วมกัน ยี่สิบสาม ข้อมีดังนี้ หนึ่ง ฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดตั้งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุด สอง ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม สาม ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรม สี่ เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ ห้า ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หก ผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ เจ็ด แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบวัฒนธรรมรัฐอันโปร่งใส แปด ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ให้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม เก้า ยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินและการดำรงชีวิตของประชาชน สิบ ยกเลิกการผูกขาดและการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ไม่เห็นด้วยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลทางหลักศาสนา สิบเอ็ด ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบโดยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดิน สิบสอง ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า การคำนวณราคาและกำลังการผลิตที่เหมาะสม สิบสาม จัดทำงบประมาณแบบใหม่ โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์ สิบสี่ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัย สิบห้า แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน สิบหก นำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ สิบเจ็ด ส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัย คุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร สิบแปด แก้ไขกฎหมายประมง ขจัดอุปสรรค เยียวยาฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน สิบเก้า ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม ยี่สิบ ยกระดับสาธารณสุขเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุข ยี่สิบเอ็ด ปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพ ยี่สิบสอง สร้างความร่วมมือกลไกภายในและระหว่างประเทศ ยี่สิบสาม ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศโดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียนและรักษาสมดุลทางการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับประเทศมหาอำนาจ ทั้งนี้ทุกพรรคเห็นพ้องบริหารประเทศด้วยแนวทางการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ทุกพรรคจะคุ้มครองสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคน สอง ทุกพรรคจะทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริต หากมีบุคคลของพรรคใดมีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชัน ทุกพรรคจะยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นทันที สาม ทุกพรรคจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน จริงใจต่อกัน สนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน โดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง มากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง สี่ ทุกพรรคมีสิทธิในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในการบันทึกข้อตกลงร่วมกันในฉบับนี้ โดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารของรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง ห้า ทุกพรรคมีสิทธิในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมกันฉบับนี้ โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติของผู้แทนราษฎรที่สังกัดของแต่ละพรรคการเมือง